สุดยอดเลย เสียงดังมากเลยอะ
ตรงนั้นก็มี
ตรงไหนครับ เดินเดินเดินไปให้ทันป้าหน่อยยูยูเอ้ยเดี๋ยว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 เดินมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่ะชุบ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 มาหาแม่มาหาแม่มากับแม่อ่ะขึ้นขึ้นหินขึ้นหิน ว้ายอย่ากระโดดสิกระเด็นเลย มันไม่ใช่ ทีหลังอย่ากระโดดนะ รู้ไหมครับแต่เดินไปจับป้า ฝนตกพรำพรำ ไหนตรงนี้ไงคะที่เป็นอ่าน้ำตกเหวสุวัต สวยไหมลูกโอ้โห เสียงดังลั่นเลย สวยไหมครับ
ระวังกวางนะ
ระวังกวางนะโอ้โห
มาถ่ายรูปตรงนี้ลูก
มาแม่ถ่ายรูป
แล้วก็จะล้างรองเท้านี้
ใช่ค่ะ อย่าให้รองเท้าเปื้อนนะ อย่าให้รองเท้าเปื้อนนะครับ
เดี๋ยวแม่เอารองเท้าไปเปลี่ยน
อืม
มันก็เราไม่ได้หรอก
ไหนล่ะ ใช่ค่ะถ้ารองเท้ามันเปื้อนโคลนเราก็ขึ้นรถยากแต่เผอิญว่าดินที่เรามาน้ำตกตรงนี้มันไม่เจมันไม่แฉะไงลูก ปึ๊บมันเป็นเหมือนหินไง มันจับนานเกินไปแล้วมันก็ก่อนเป็นหินมันก็เลยทำให้แข็งเหมือนหินแล้วเวลาเดินมันก็ไม่ลื่นมันจะเป็นสักๆใช่ไหมครับ ปะ เอ๊บป้าจับมือลงฝั่งนั้นด้วยลูกปะ ลงไปอึ๊บโอ้ยปล่อยมือแม่ลงไป
ไปจับมือป้าหน่อย
อึ๊บ จับมือป้าไปนู่น ทางลงก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบแม่ก็ต้องเปลี่ยนจากรองเท้าสูงมาเป็นรองเท้าธรรมดาแล้ว คือน้ำตก
ลงได้ไหมครับ
อ๋อเป็นบันได ลงไปน่าจะชันไหมเนี่ย
นี่
วินเทจครับจับมือป้าดีๆ
นี่จับตรงนี้
จับเรานี่ลูกจับเรา
ไม่เปียก
โอ้
ต่ำมากเลยอ่ะแล้วก็ชันด้วยเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะ
ช้าช้าช้าไม่ต้องรีบ
ช้าๆนะลูกเพราะว่าชันมาก
รถ เนี่ย
กลัวไหม
หนูอ่ะ
หนูเก่งใช่ไหม
หนูต้องผจญภัยได้แล้ว ถ้าฝนตก เราไม่ได้มาเลยนะ
เดี๋ยวถ้าฝนตกก็ขึ้นไม่ได้ไงตอนนี้
ใช่ ทางลงไปน้ำตกเหวสุวัตค่ะเพื่อนๆน้องวินเทจจะพาลงไปชมว่า
ช้าๆลูกช้า
สวยไหมแต่ตอนนี้เราต้องช่วยกันจับราวนะคะจับราวค่ะราวบันไดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะหัวมันจะทิ่ม ใครที่เคยมาแล้วก็สวยใช่ไหม เราเพิ่งจะมาครั้งแรกไปดูกัน ข้างๆเป็นป่า
ๆไม่ไหวใช่ไหมรอป้าอยู่ใช่ไหม
ข้างๆเป็นป่า
ป้าลูกรอป้าก่อน รอป้าก่อน เออคือ
ถ้าโดนน้ำก็ถอยลูก
ช้าๆลูกเดี๋ยว
ลูกไม่ต้องรีบนะ
หรือจับจับจับราวเหล็กด้วยเออจับราวด้วย
นี่แม่จับราวเหล็กอ่ะ
เออ
โอ้โหใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงทางลงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูน้ำตกสวยๆแล้วครับ
ไม่งง
คนหายไปหน่อยเนี่ย ดูข้างบน ที่เราเดินมากัน โน่นสูงมาก
ถึงแล้ว
ปวดเข่าเลยเนาะเดินแบบเนี้ย
โอ้จับที่แป๊บ
มันก็รีบสุดแล้วบันไดลงไปดูกันข้างใน มาถึงแล้วนะครับน้ำตกแต่ว่าฝนมันตกมากเลยนะครับ เราต้องรอครับ
เปียกไหม
ไม่เปียก นี่น้ำตกสวยมากเป็นทานเป็นทาน ฝนตกครับ รอก่อนนะครับฝนตกครับ ยอมเปียกเลยอ่ะ ไม่ได้ตกแรงหรอกได้เสียงน้ำฝนเสียงน้ำตกด้วย ถึงแล้วครับน้ำตกใกล้ที่สุดเลย ใกล้น้ำด้วย สวยไหมครับ
ก็โรงเรียนตาขาว ดังมากเลยอ่ะ มันเป็นที่นี่ไง มันมาอยู่ที่นี่กันเลยเหรอ ตกเหวตัววัดมันก็ ใช่ หนูอยากตายตัดก่อนนะ
แม่เก็บให้อ๋อครับยืนตรงๆเท้าชี้ก้มหัวลง ครับบ๊ายบายก่อน ครับครับผม
ครับผม
<laughs> ไปไปขึ้นรถกันเลยครับ ทำไมวันนี้คุณแมนมากเลยอ่ะ ปกติคุณน่ะ this lady นะคะ <laughs> อย่าเดินอย่างนั้นดิลูกมันเท้าเปียก ขึ้นรถกันครับ บ๊ายบาย goodbye ก่อน
บ๊ายบายคุณ
ค่ะ